ปิดท้ายให้ gossip เมื่อไหร่แต่งงานนะส้ม
โอ้ ยังค่ะนิ้วนางซ้ายยังว่างอยู่ค่ะตอนนี้ ยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กอยู่เลย
ถามตอบไม่ได้เลยอ่ะ หมายถึงว่าก็รอดูก่อนเนาะลุ้นเนาะ
ค่ะ ก็รอลุ้นไปค่ะก็ถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้พร้อมกันแหละใช่ไม่รู้อ่ะถ้าถามว่าแต่งเมื่อไหร่หนูไม่รู้หนูไม่ได้ปักวันไงหนูไม่ได้ปักวันไม่ได้ปักปีไม่ได้ปักอะไรเลยแบบไปเรื่อยๆแล้ว
นี่อยากแต่งไหมคะ
มันก็มีช่วงที่อยากแต่งแล้วก็มีช่วงที่เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอยากแต่งแล้วก็จะเฉยๆมันก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าใดๆก็ตามในการใช้ชีวิตของเราในทุกวันนี้มันมีความสุขก็พอแล้ว
คือมองว่าคนยุคใหม่ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้
ใช่จริงๆหนูเห็นแบบใหม่ดาวิกาเขาแต่งงานแล้วแบบแขกแค่นั้นนะหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการแต่งงานมันคือแค่นั้นเลยอ่ะคือการใช้เวลากับคนที่เรารัก แบบไม่ต้องกลุ่มใหญ่มากก็ได้หนูว่าจริงๆอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วว่าสุดท้ายแล้วการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะของการแบบจะสร้างครอบครัวมันก็แล้วแต่คนชอบแหละบางคนก็อาจจะแบบอยากใหญ่ๆเนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ว่าถ้าอย่างส่วนตัวส้มอ่ะส้มก็แอบชอบแบบเล็กๆแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
Inspiration คะ
ก็ inspire แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้าสมมติแต่งจริงจะ25คนได้จริงไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าก็อาจจะติดขี้เกรงใจหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าคนนั้นก็อยากชวนคนนี้ก็อยากชวนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูเมื่อถึงเวลาตอนนั้นละกันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เหมือนกัน
ขอบคุณนะ